สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยกับหมอฟันท่านหนึ่งนะครับทันตแพทย์เผด็จ พูลวิทยกิจนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
คุณหมอโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว
ใช่ครับ เป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวครับ
บอกประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับว่าเมื่อสัก20 กว่าปีก่อน
ใช่ครับ ประมาณ20ครับ
ตอนนั้นเป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ปรากฏว่าไปเซ็นค้ำประกัน
ใช่ครับ
ให้กับอาจารย์ท่านหนึ่งของคณะทันตแพทยศาสตร์ที่มหิดล
ใช่ครับ
เพื่อจะรับทุนการศึกษา จากมหิดลไปเรียนต่อต่างประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่าอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้จักกับเขาเลย
คือรู้จักว่า คือเคยเจอหน้ากันเนี่ยครับ แต่ว่าถามว่ารู้จักสนิทส่วนตัวไม่ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้จบที่มหิดล
เซ็นค้ำประกันไป
ครับผม
คุณหมอเป็นหนึ่งในสี่
ใช่ครับผม
บุคคลที่ค้ำประกันให้ซึ่ง นอกจากคุณหมอแล้วก็ยังมีอาจารย์
อีกสองท่านครับ
เป็นอาจารย์ของ
ของใช่ครับผม
ทันตแพทย์คนนั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ยังมีเพื่อนรุ่นพี่
เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเขาอะครับ
นอกจากนั้นก็มีคุณหมอรวมทั้งหมด4
ใช่ครับ
คนไปเซ็นค้ำประกัน
ใช่ครับ ครับ
เวลาผ่านไปนะครับตั้งแต่ปี36ปัจจุบันปี59 เพราะฉะนั้นก็20
ครับก็
กว่าปี
ประมาณ20ครับ
โพสต์ข้อความว่า เขาไม่กลับมาใช้ทุน
ใช่ครับ
แล้วกลายเป็นว่าคุณหมอ กับอีก3 ท่านรวมเป็น4 ท่านที่ไปเซ็นค้ำประกันเอาไว้
ครับ
ต้องเป็นฝ่ายไปชำระเงิน
ใช่ครับ
ใช้ทุนนะพูดง่ายๆนี่ยังเคราะห์ดีอยู่เล็กน้อยตรงที่สามารถจะเจรจาพูดคุย
ใช่ครับ
ให้ไม่คิดเรื่องเบี้ยปรับอะไรต่างๆก็เลยจ่ายเงินโดยสรุปประมาณสัก8
ครับผม
ล้านกว่า
ใช่ครับ
แทนที่จะเป็น31 ล้าน
ใช่ครับ
คือถ้าเจ้าตัวกลับมาใช้ทุนเนี่ย
ไม่เสีย
กรณีไม่กลับมาเป็นอาจารย์ต่อ ต้องเสียเงินเนี่ย31 ล้าน
ใช่ครับ รวมค่าปรับครับ
อันนี้คุณหมอยืนยันข้อมูลว่าอาจารย์หญิงคนนี้หมอฟันคนนี้เนี่ยหนีเลย
ไม่กลับมาครับ เขาแจ้งความจำนงว่าไม่กลับมา แล้วก็ขอลาออกจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วครับ
ลาออกเลย
ลาออกครับ
แล้วปัจจุบันรู้ไหมครับว่าเธอใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐถูกไหมฮะ
เป็นคุณหมอด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนักวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของอเมริกา
เป็นนักวิจัยด้วย
เป็นนักวิจัยและ
ก็แปลว่าเหมือนเป็นอาจารย์อะทำงานวิจัย
ครับ น่าจะปฏิบัติงานด้วยครับ เพราะว่าเธอได้ Diplomate American Board of Pediatric Dentistry ก็คือได้วุฒิบัตร ทางด้านสาขาทันตกรรมสำหรับเด็กของที่อเมริกา ซึ่งสามารถที่จะ practice ได้
เพราะฉะนั้นก็คือ เป็นหมอฟันไปด้วย
ใช่ครับคิดว่าน่าจะทำงานด้วยครับ
ซึ่งสำหรับคุณหมอเผด็จก็เชื่อว่าเธอมีชีวิตที่ดีแน่ๆ
เท่าที่ทราบมาก็คือเพื่อนเขาก็เคยไปถามหรืออะไรเงี้ยครับก็เขาก็มีชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ค่อนข้างหรูหรา ในบอสตันครับ
ฐานะการเงินก็ดี
ก็ดีครับ คิดว่าดี
เพราะหมอฟันที่นั่นคงค่าตัวแพงเนี่ยนะฮะ
แพงครับ เป็นอาชีพที่คาดว่าน่าจะเป็นอันดับสองรองจากทนายความ
เพราะฉะนั้นไม่น่าเชื่อนะว่า จะทิ้งทุน ไม่ว่าแต่ทิ้งให้คนอื่นต้องรับผิดชอบเงินที่ว่านี้
คือเราเคยทวงถามไปนะครับเขาก็ส่งมาให้บ้างเป็นระยะนะครับแต่ยอดไม่เยอะยอดหลังสุดเนี่ยคือประมาณ 50,000 เหรียญนะครับที่เขาส่งมาให้แต่มันก็ไม่พอพอเราทวงถามอีกเขาก็ตั้งทนายขึ้นมาบอกว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับเขา มันเป็นกฎหมายทางบ้านเขาไม่ให้เราไปยุ่งเกี่ยวเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินเขาพูดอยู่คำเดียวครับคือว่าเขาไม่มีเงิน
เขามีครอบครัวอยู่ในเมืองไทยไหมฮะ
มีครับ มีครับ
พยายามจะติดต่อไหมฮะ
ก็เคยติดต่อแล้วครับแต่ว่าเหมือนกับครอบครัวก็บอกว่าไม่ได้สนใจกับคนคนนี้แล้วประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยสำหรับเฉพาะคุณหมอเองเป็น1 ใน 4คนที่เซ็นค้ำประกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นะก็ตามระบบระเบียบก็ต้องมีการค้ำประกัน
ใช่ครับ
แล้วบังคับคดีแล้ว
บังคับคดีถึงที่สุดแล้วครับ
เพราะหน่วยงานภาครัฐก็ไปฟ้องกับศาลปกครอง
ใช่ครับ
แล้วศาลปกครองก็มีคำพิพากษาแล้วล่ะ
ครับให้ยึดทรัพย์ครับ คือทางมหิดลเนี่ยได้ไปตรวจสอบทรัพย์ของแต่ละบุคคลแล้วก็จะทำการยึดทรัพย์ซึ่งถ้ายึดทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นการยุ่งยากคือหนึ่งยึดทรัพย์เนี่ยจะยึดทรัพย์ในราคาที่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ราคาตลาดครับเป็นราคาที่ประเมินไว้ซึ่งมันต่ำนะครับแล้วก็
ครับ
สามารถยึดได้โดยตลอดอยู่แล้วครับ
คือพูดง่ายๆก็คือถ้าไม่เอาเงินมาใช้หนี้เนี่ย
ยึดทรัพย์เลยครับ
ที่ค้ำประกันเนี่ยก็ต้องยึดทรัพย์สิน
ยึดเลยครับเพราะว่ามีคุณหมอบางท่านก็มีหมายไปถึงบ้านแล้วว่าจะยึดทรัพย์เลยครับ
นี่คือจู่ๆเลยเนี่ยนะ
ครับก็คุณหมอท่านนั้นเนี่ยก็มีคุณแม่ที่ชราภาพอยู่คนหนึ่งนะครับก็ท่านก็กลัวมากว่ากลัวคุณแม่จะรู้นะครับสุดท้ายก็ต้องเอาบ้านไปจำนองแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็กำลังทำเรื่องกู้อยู่นะครับเพื่อที่จะมาใช้เงิน2 ล้านกว่าในส่วนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับคุณหมอเผด็จเป็น1 ใน 4
ใช่ครับ
จ่ายละตอนที่โพสต์เนี่ยโพสต์แล้วว่าจ่ายแล้วประมาณสัก2
ใช่ครับ
ล้านกว่าเจ็บใจ
คือถามผมนะ ลองอ่านโพสต์ผมนะครับผมได้เขียนว่าสิ้นสุดกันทีสองกรรมเก่าคือผมถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจนะ คือผมมีความรู้สึกว่าผมปรารถนาดีนะครับวันที่ผมเซ็นให้ ผมไม่รู้จักเขาเลยแต่ผมทำเพื่ออะไรครับผมทำเพื่อวิชาชีพทำเพื่อคณะ ถามว่าเสียใจไหมไม่เสียใจครับผมมองว่ามันเป็นกรรมเก่าต่อให้ย้อนเวลาได้ ถามว่าผมจะเซ็นไหมผมก็ยังเซ็น
เชื่อว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นมายังไงฮะจู่ๆถึงไปเซ็นค้ำประกันได้
ก็คือไปเจอกันเขาก็อยู่ที่ภาคทันตกรรมเด็กเผอิญผมเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิท แล้วก็เรียนในสาขาทันตกรรมเด็ก
ครับ
ก็มาแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็กับอาจารย์ภัทรอาจารย์อีกคนหนึ่ง อีกอาจารย์อีกคนขอโทษนะครับอาจารย์อีกคนหนึ่งก็ มาแนะนำให้ผมรู้จัก แล้วก็ให้ผมช่วยเซ็นให้เขานะครับ
ตอนนั้นบอกว่ายังไง
เขาก็บอกว่า ช่วยหน่อยนะเนี่ยน้องเขาจะไปเรียนก็จะได้กลับมาทำประโยชน์ให้คณะอะไรให้กับ วงการอะไรเงี้ย เขาไปเรียน เดี๋ยวเขาก็กลับมา ผมก็ เหรอ ผมก็บอกก็ผมก็ถามว่ามีใครค้ำบ้าง
ครับ
ก็ปรากฏคนที่มาชวนก็ค้ำด้วยแล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของเขาเองเป็นอาจารย์ที่อาวุโสอยู่เหมือนกันนะครับก็ค้ำให้แล้วก็มีเพื่อนเขาอีกคนผมก็มองว่า เหมือนกันที่ผมโพสต์อะครับคือผมมองว่าหนึ่งการศึกษาดีชาติตระกูลดีนะครับไม่น่าทำ ผมก็เลยโพสต์ไปว่า
การศึกษาดีแน่ๆ
แน่นอนครับ
เพราะเรียนทันตแพทย์
เรียนทันตแพทย์แล้วก็เรียนเหมือนกับเรียนโรงเรียนเอกชนค่อนข้างดีไม่ขอเอ่ยนามนะครับแล้วก็เป็น
ชาติตระกูลดีล่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เรียนโรงเรียนที่อันดับหนึ่งของเมืองไทยเป็นรุ่นน้องโรงเรียนผมด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้บอก
ก็ไม่คาดคิดแหละ
เขาก็ไม่คาดคิดนะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นว่าเขาจะไม่กลับมาเพราะว่า ผมอยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือที่โซเชียลมันแรงเนี่ยเพราะว่า ผมคิดว่าวงการอื่นน่าจะมีเหมือนกันเพียงแต่ว่าในทางแพทย์แล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยเจอกันลักษณะแบบนี้ครับ กล้าทำได้ยังไงเพราะว่าคนที่ค้ำเป็นอาจารย์ที่เป็นคน recommend ให้เขาไปเรียนแล้ว เป็นคนค้ำประกันเขาด้วยนะครับตอนที่อาจารย์โทรไปหาเขาเนี่ยเขายังพูดว่า มาทวงเงินนั่นเหรอ ตัวอาจารย์พูดว่าเขาไม่เคยเห็นพี่เป็นอาจารย์ในสายตาเขา ผมแค่ฟังผมก็อึ้งแล้วนะคือเมืองไทยเนี่ย
นี่ขนาดอาจารย์
ใช่ครับ
ซึ่งสอนเขาด้วย
สอนเขาด้วย
recommend เขาด้วย
เขา recommend เขาด้วยครับ
ค้ำประกันให้ด้วย
ครับยังโดนอย่างนี้
โทรศัพท์ไป เขาบอกว่ามาทวงเงินเหรอ
ประมาณนั้นครับ
ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิษย์อาจารย์
ไม่ครับ
ที่มีบุญคุณกันมา
ไม่ครับ
อันนี้อาจารย์ท่านนี้เล่าให้ฟังว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ คือเขาแม้แต่ตัวเขาเองนะตั้งแต่ผมค้ำประกันเขาไปเนี่ย เขาเคยโทรมาหาผมครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆนะครับคุณสรยุทธ์แล้วเขาพูดกับผมว่า พี่หนูจะไม่ทำให้พี่เดือดร้อน คือผมไม่พูดอะไรกับเขาต่อนะผมก็บอก ครับ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นผมก็พูดได้แค่นี้ครับ
ตอนนั้นนานหรือยัง
ประมาณ10 ปีนะครับ
ประมาณ10 ปี
ใช่ครับ
10 ปีนี่ก็แปลว่าเขาไปนานกว่าที่ควรจะเป็นแล้ว
คือจริงๆเนี่ยตามสัญญาเนี่ยโทเนี่ยประมาณ3 ปีแต่เขาไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ9 ปี 4 เดือน 14 วัน
เรียนโท
โทต่อเอกครับ
โทต่อเอก
ใช่ครับ
นะก็แปลว่า2ปริญญาเลยล่ะ
ใช่ครับ
ปริญญาโทแล้วต่อเอก
ต่อเอกครับผม
จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอกเนี่ยถ้าจบตามกำหนดน่าจะ8 ปีก็คือโท3 ปีเอก5 ปีแต่เขาใช้เวลานานไปนิดหนึ่งก็คือ9 ปีกว่าๆผม
แล้วตอนนั้นเขาติดต่อกลับมาหลังจากที่มันเลยเวลาที่เขาต้องกลับมาใช้ทุนแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่เป็นเรื่องเพราะมันเพิ่งจะใหม่ๆยังครบใหม่ๆว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้มีการติดตามมาอ้าวนักเรียนทุนคนนี้กลับมาใช้ทุนหรือยังอะไรยังไงแต่ตอนนั้นเขาโทรมา
ใช่ครับ
ตอนนั้นคิดหรือยังว่า อาจจะต้องจ่ายแทนเขา
คือ ผมมาทำใจส่วนหนึ่งแล้วนะคือผมรู้อยู่แล้วว่า ตอนนั้นตอนที่เขาโทรมาผมก็ทยอยจ่ายแล้วนะเดือนละ 13,000
จ่ายแล้วฮะ
จ่ายให้มหาลัยเนี่ย
อ้าว
แต่คือเขาก็บอกว่าเขาก็ทยอยส่งมาให้บ้างแต่มันก็ยังไม่พอไงคือผมต้องจ่ายเงินให้มหาลัยทุก
อืม อืม
เป็นเดือนเดือนละ13,000แต่อาจจะไม่ทุกเดือนนะ
อืม
ก็จ่ายไปแล้วบางส่วนก็คือทำใจบ้างแล้วล่ะแต่เขาก็ยังให้เหมือนกับให้กำลังใจว่าเดี๋ยวเขามีเงินนะเขาจะมาโปะให้ประมาณเนี่ยเราก็หวังว่าเขาจะมาโปะ
แล้วทำไม คุณหมอไม่ถามก็ทำไมไม่กลับมา
คือผมพูดไม่ออกอ่ะโดยส่วนตัวผมเองนะ ผมไม่ค่อย
นี่เป็นทุนของประเทศ
ใช่ครับ
นี่เป็นทุนของสถาบันการศึกษา
ใช่ครับ
ให้คุณไปเรียนก็เพื่อให้คุณกลับมาทำประโยชน์
ใช่ครับ
ต่อยอดให้กับคณะ
ใช่ครับ
ให้กับสถาบัน
ใช่ครับ
และให้กับประเทศถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่กลับมาไม่ว่ากันแต่คุณต้องใช้ทุนซะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันต้องมีขั้นตอนกระบวนการค่าปรับค่าอะไรต่างๆถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นปัญหาเลยอย่างนั้น
ใช่ครับ
ตอนนั้นบอกเขาไหมทำไมไม่กลับมาพูดไม่ออก
พูดไม่ออกครับคือโดยส่วนตัวผมแบบเป็นคนอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยพูดอะไร
แล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำให้พี่เดือดร้อน
ใช่ครับเขาพูดแค่นี้ผมก็อึ้งแล้วครับผมก็พูดอะไรไม่ออกครับ
แล้วก็บอกว่าหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมก็ตอบแค่นั้นนะครับ
นะทุนมันเป็นทุนอะไรบ้างที่เขาเอาไปต้องจ่ายเท่าไหร่ยังไง
คือทุนเนี่ยทุนของทันตแพทย์ที่เขาต้องมาจ่ายเนี่ย200,000กว่าเนี่ยเขาก็จ่ายให้คุณอาเขาเรียบร้อย
อันนี้คือทุนอธิบายนิดนึงอันนี้จบแล้ว
ทุนอันที่เขาเป็นทันตแพทย์แหละครับตอนที่เขาเรียน6 ปีเนี่ยเขาจ่ายให้ญาติเขาเรียบร้อยแล้วอีก2กองก็จะเป็นทุนสัญญาข้าราชการศึกษาหรือฝึกอบรมณต่างประเทศของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะครับเป็นเงินเดือนนะครับรวมเบี้ยปรับทั้งหลายเนี่ย ถ้าปรับในนี้ก็ดอกร้อยละ15นะครับก็เป็นยอดเงิน 1,847,206 บาท 44 สตางค์นะครับ อีกสัญญาหนึ่งก็จะเป็นสัญญาการรับทุนรัฐบาลทบวงมหาลัยนะครับ9 ปี 4 เดือน 14 วันยอด
อืม
8,366,789.1 นะครับถ้ารวมยอดเงินค่าปรับทั้งหมดจะเป็น
อืม
31,118,431.58 บาทครับ
ปี2531 ล้าน
ครับผม
แล้วยังไงฮะพยายามจะเจรจาพูดคุยกับทางสถาบัน
ก็พยายามพูดคุยกับทางสถาบันเขาก็ ผมมองว่า เหมือนกับว่า คือเราก็พยายามดิ้นนะครับไปทั้งกรมบัญชีกลางไปทั้งหลายที่เขาก็คือเราพยายามดิ้นเพื่อที่จะขอผ่อนไปมากกว่านี้ได้ไหมคือถ้าจะเอาเงินก้อนทั้งหมด
อืม อืมอืม อืม
มันก็เหนื่อยกับหลายๆคนนะครับ
อืม
ก็ขอผ่อนโดยไม่มีดอกเบี้ยได้ไหม
อืม
คราวนี้กรมบัญชีกลางก็ตีกลับมาว่าสามารถทำได้แต่ว่าให้ไปถามศาลปกครองอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
คราวนี้พอยิงมาแบบนี้เนี่ย ศาลตัดสินไปแล้วก็คงไม่คืนคำอยู่แล้วครับก็ต้องพิจารณาว่า
อืม
เพราะคดีมันนานมาแล้วครับก็พิจารณาว่าต้องจ่าย
อืม ครับ
พอต้องจ่ายก็ทุกคนก็จะต้องโปะเงินเลยครับ
อืม
งานนี้ก็ต้องโปะก็ต้องหาไม่มีก็ต้องหาครับ
อ่า
ถ้าไม่หาจะโดนยึดทรัพย์แล้วมันมีเงื่อนไขที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือว่าไม่สามารถที่จะ แยกจ่ายได้สมมติผมไม่อยากโดนยึดทรัพย์ของผมผมจะจ่ายของผมก็ไม่ได้ ต้องจ่ายรวมทั้งหมดครับไม่งั้นโดนยึดหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดิ้น
แปลว่าทั้ง 4คนเนี่ย ที่เซ็นค้ำเนี่ยนะ
ครับ
ต้องจ่ายให้หมด
จ่ายให้หมดครับ
จ่ายเฉพาะตัวคุณหมอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ก็โดน
ถ้าอีก3 คนไม่จ่ายอีก2คนไม่จ่ายหรือแม้กระทั่งอีกคนหนึ่งไม่จ่าย
ก็ไม่ได้ครับ
ก็จะโดนไปทั้งหมด
โดนทั้งหมดครับเพราะเป็นสัญญาร่วมกัน
เพราะฉะนั้น นอกจากตัวเองจะไปจ่ายแล้ว ยังต้องคอยติดตามคนอื่นๆอีก3 คนเพื่อให้จ่ายให้ครบถ้วน
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งคนใช่ครับเหลืออีกคนหนึ่งยังกู้ไม่ผ่านครับ
เรื่องจะได้จบ อีกคนหนึ่ง
ยังกู้ไม่ผ่านครับ
อันนี้เป็นเพื่อนเขา
เป็น เหมือนเป็นเพื่อนและเป็นอาจารย์ด้วยครับ
เป็นเพื่อนด้วยเป็นอาจารย์ด้วย
ครับประมาณนั้นนะครับ
ก็ต้องไปกู้เงิน
ใช่ครับ
มาจ่ายหนี้ให้
ใช่ครับ
ตัวคุณหมอก็หาเงิน2 ล้านกว่ามาจ่ายละ
ครับผม
อีก2คนก็อย่างที่ว่า
ก็ไปกู้เงินมาเหมือนกันครับ
ฮะ
ผมก็ต้องไปกู้เงินมาเหมือนกันครับ
ไปกู้เงินมา
ครับก็ดอกก็100ก็ตอนนี้ที่จ่ายอยู่ก็เป็นผมกู้เป็นดอกธุรกิจมาก็ตกประมาณสัก8
เพราะฉะนั้นว่าไปแล้วที่เขียนโพสต์เฟซบุ๊กว่าหมดกรรมกันสักทีเนี่ยนะฮะจริงๆยังไม่หมด
ครับ หมดกรรมก็คือผมใช้ให้เขาหมดแล้วนะอันที่สองวันนั้นที่ผมโพสต์เนี่ยจะรู้ว่าผมไม่ได้ต้องการทำร้ายใครถ้าผมทำร้ายเขาผมโพสต์สาธารณะแล้วผมโพสต์เฉพาะในกลุ่มเพื่อน ผมโพสต์เพื่อความเหมือนกับผมรู้สึกผมแบบ อัดอั้นนะครับผมระบายออกมาว่าวันนี้ผมหมดสักทีนะเพราะไม่งั้นนะครับผมจะต้องขับรถนะครับขับรถมาเพื่อมาประชุมบางทีผมทำงานผมต้องขับรถมาประชุมผมต้องทิ้งคนไข้ มาประชุมแต่ละทีก็เครียดบางทีผมกลับไปทะเลาะกับแฟนผมนะเพราะเรื่องนี้มันเกิดก่อนที่ผมแต่งงาน ผมต้องไม่ทะเลาะกันบางทีขับรถมาคุณรู้ไหมว่ามันเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง ซึ่งผมเกือบจะต้องเสียชีวิต ผมต้องบอกไงว่า
ประชุมอะไรฮะกำลังประชุมเลย
ประชุมกรรมการทั้งหลายเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยครับทุกครั้งก็จะต้องเรียกประชุมไงครับ
ผู้เกี่ยวข้อง
ผู้เกี่ยวข้องครับแล้วเราต้องพยายามดิ้นเลยครับเราต้องพยายามดิ้นมา
สถาบัน คือพยายามจะต่อสู้อ่ะ
ใช่ครับ เราต้องเข้ามานะครับแล้วผมอยู่สระบุรีครับผมไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับผมต้องขับรถเข้ามาครับ
เพราะฉะนั้นไอ้จบที่ว่านี้ก็คือจบสักที
ใช่ครับไม่ต้องมาวุ่นวายไม่ต้องมาประชุมไม่ต้องเข้ามาอีกแล้ว พอกันทีไม่ต้องมาเครียดกับเรื่องตรงนี้แล้วที่เหลือก็คือเครียดหาเงินไปนั่งชำระหนี้ก็พอแล้วแต่ไม่ต้องมานั่งขับรถเข้ามาประชุมมานั่งเถียงกันว่าทำไมคุณ ไม่ยอมลดเงินให้เราคุณไม่ช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันจบสักที
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นกรรมเก่านะครับผมก็เลยโพสต์ว่าเป็นกรรมเก่าแล้วผมก็บอกว่า สิ่งที่ผมอยากเตือนเท่านั้นเองก็คือว่าเตือนเพื่อนของผมที่อยู่ในเฟซว่า คุณจะค้ำประกันให้ใครก็ตาม ถ้า อย่าไปมองชาติตระกูลการศึกษามันไม่ช่วยหรอกบางทีเขาก็ทำคุณได้ผมต้องการแค่นั้นแต่คราวนี้ พอผมโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีหลายคนเนี่ย เขาแล้วไปแชร์แต่คราวนี้แชร์สาธารณะแล้ว คราวนี้แชร์กัน
คือตัวคุณหมอเริ่มต้นเนี่ยไม่ใช่สาธารณะ
ไม่ใช่ครับ
แต่มีคนแคปแล้วก็ไปแชร์สาธารณะ
ใช่ครับ ใช่คราวนี้มันก็ยาวไปเรื่อยคราวนี้ก็มีคนมา add เฟซผมจนแทบเฟซผมไม่เหลือแล้วอะถามว่าผมมีความสุขไหมตั้งแต่ผมโพสต์ไปผมไม่มีความสุขนะเพราะว่าวันๆเนี่ย ผมก็นั่งดูโทรศัพท์ตอบบุคคลที่ไม่รู้จัก add คนไม่รู้จักนะครับแล้วก็ตอบทุกคนที่ห่วงใยซึ่งผมเข้าใจนะครับแต่ว่า ผมก็พยายามตอบทุกคนนะผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมไม่ตอบใครเนี่ยมันก็มันความรู้สึกไม่ดี
ครับ
ผมก็พยายามทำ
สังคมทั่วไปอาจจะไม่คาดคิด เราอาจจะเคยได้ยินว่าเอาเขาผ่อนบ้าน
ครับ
เราช่วยค้ำประกันให้
ใช่ครับ
ผ่อนรถ ช่วยค้ำประกันให้
ครับผม
พอเขาผ่อนไม่ได้เราก็ไปจ่าย
ครับ
คนค้ำประกันเนี่ยเสมือนเป็นลูกหนี้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เราเคยได้ยินกันอย่างนั้น
ครับผม
เตือนกันด้วยซ้ำไปว่าโอ้โหถ้าไม่ไว้ใจกันจริงๆอย่าไปค้ำประกันให้
ใช่ครับ
สุดท้ายเหมือนเป็นคนกู้เอง
ใช่ครับ
แต่ไม่คาดคิดว่าในแวดวงทันตแพทย์ จะมีอย่างนี้เกิดขึ้นและโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นหมอฟันไปซื้อบ้านและให้ค้ำเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ทุนการศึกษา
ใช่ครับ
ให้ไปเรียนต่อ
ครับ
แล้วมีอย่างนี้เขาก็เลยไม่ค่อยเชื่อหรือไม่
ใช่ครับ คือผมมองว่า
ค่อยคาดคิดว่าจะมี
ทางด้านการแพทย์อาจจะไม่ค่อยมีครับ พอมีก็เลยเป็นแบบเป็นกรณีศึกษาที่หลายคนแบบ ไม่คาดคิด แล้วก็คนคิดว่าอาชีพนี้มีเกียรตินะครับ มีการศึกษาดูดี ไม่น่าจะทำอย่างนี้มากกว่าครับ
นะฮะถึงตอนนี้ก็ยังไม่คาดคิดว่าจะทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่คาดคิดแน่ๆทำจดหมายไปถึง
ใช่ครับ
ทำไงว่า
ทำไปว่าก็เหมือนกับเขาจะต้องมีเรื่องของการใช้ทุนอะไรอย่างเงี้ยเขาเบี้ยวทุนเขาก็บอกว่าเหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัวเขาไม่สนใจ ก็
ตอบกลับมา
ประมาณนั้นครับ ผมโพสต์ในล่าสุดไป เพราะว่าเกิดมีคนถาม
ก็คือก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยว คู่กรณีว่าอย่างไงล่าสุด
ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไม่มีเงินเราก็แต่งตั้งทนายขึ้นมาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขา
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ยุ่งละ
คือ ก็มีหลายคน อยากให้พวกผมเนี่ยต่อสู้เพื่อให้ เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าก็คุยกันก็คืออย่างมากนะ ถ้าทำได้เนี่ยก็คือ ฟ้องขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้เขากลับเมืองไทย แต่ผมมองว่าเขาคงไม่น่าจะกลับมาแล้วเพราะเขาเคลียร์ปัญหาจบทั้งหมดละ เขาน่าจะไม่กลับมา ซึ่ง ก็มีคนแนะนำให้ผมตั้งทนายไปสู้ที่อเมริกา แต่ผมบอก ถ้าจะรู้กันจริงๆเลยนะ ผมเป็นคนเดียวที่อยู่ในผู้ค้ำประกันที่คุยกันทั้งหมดเนี่ย เราอิกนอมากเลย คือผมจะไม่ใส่ใจก็ถามพี่ประเด็จเอาไง จะฟ้องไหมจะเราตั้งทนายไปสู้ที่นู่นไหมผมบอกตั้งไปหนึ่งเราก็ไม่รู้เราจะชนะไหมอันที่สองผมไม่มีเวลาบินไปบินมาหรอก นะครับ อันที่สาม ผมพูดเสมอว่ามันคือกรรมเก่า ผมมักจะยืนยันเสมอเลยนะครับ ว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมีกรรมเหมือนคุยกับท่านอาจารย์พระพยอมก็บอกมีกรรมนะบางคนก็ถามว่าโพสต์ไปอย่างนี้ระวังเขาฟ้องหมิ่นประมาทนะ
ครับ
ถ้าโดนฟ้องคุณหมอจะคิดยังไง ผมก็บอกว่า ก็คงเป็นกรรมเก่าอีกเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ผมเซ็นค้ำประกันนะครับก็คือผมปรารถนาดี อยากให้เขากลับมาทำเพื่อวิชาชีพเพื่อคณะ ผมโพสต์ครั้งนี้ เพื่อ ระบายความในใจของผมว่าผมสบายใจ อันที่สองผมโพสต์เพื่อจะเตือนสติ ถ้าผมโพสต์เพื่อจะเตือนสติ แล้ว มันจะทำให้ผม ได้รับทุกข์อีก
อืม
ก็คงเป็นการกล่าวอีกเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ามันคงคิดอะไรไม่ได้ครับคุณสรยุทธ์
เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็อย่างที่บอกไป
ครับ
ได้คุยกับเขาล่าสุดก็แค่นั้นแหละ
ประมาณนั้น
ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
ไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับ
ไม่ได้มีโอกาสถามไหนบอกว่าจะไม่ได้ทำให้เดือดร้อนไม่ได้ถามเลยเหรอ
คือผมมองว่าคุณสรยุทธ์ครับ คนบางคนนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราพูดเราว่าเขาแล้วเนี่ย ตัวเราเครียดเราเหนื่อย แต่ไม่ดีขึ้นนะครับ ผมไม่ทำดีกว่า เพราะว่าผมเห็นหลายคนทั้งเพื่อนของเขาเอง อาจารย์ของเขาเอง หรือผู้ร่วมงานของเขาเอง เมลไปทั้งว่าทั้งปลอบทั้งทุกอย่างเขายังไม่สนใจเลยครับ แล้วผมเป็นใครครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลย ผมแทบไม่รู้จักเขาเลย เขาจะฟังผมไหมครับ
อาจารย์ของเขาผิดหวังขนาดไหน
ผมว่าทุกคนผิดหวังนะครับ แต่ว่า ผมไม่สามารถหยั่งลึกจิตใจเขาได้ครับ ว่าณเวลานี้จิตใจเขาคิดอะไร แต่ถามว่า ทุกคนเสียใจไหม
ครับ
ทุกคนเสียใจครับ ทุกคนเสียใจที่ว่า ต้องมารับภาระหนี้ นะครับ หลายคนก็ ต้องไปกู้มา
ครับ
รวมถึงตัวผมเองก็ต้องกู้มานะครับ
ครับ ฉะนั้นสำหรับเรื่องนี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์
ใช่ครับ
นะ
ครับผม
แม้กระทั่งคนในแวดวงซึ่งอาจจะเป็นที่ยอมรับนับถือ
ใช่ครับ
ชาติตระกูลดี
ครับ
การศึกษาดี
ใช่ครับ
ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดปัญหาเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ
กำลังบอกอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณนะฮะที่มาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณทางคุณสรยุทธ์แล้วก็
นี่คือเจาะข่าวเด่นครับ
ทางรายการที่ให้โอกาส
ครับ
ผมมาชี้แจงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ